มองเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับอิตาลียังไงคะ
ก็ตั้งแต่ก็ถือว่ามาที่เนี่ยค่ะก็มีแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลยที่เราจะเจอเราก็ต้องเตรียมทีมของเรามากกว่าให้แบบมีความพร้อมที่จะแบบสู้กับอิตาลีให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ท้อไหมกับ2นัดแรกอะเราแพ้เขาเราแบบ ยังเหลือตั้ง5แมตช์นะคะ
อุ้ยไม่ท้อเลยค่ะทุกคนแบบทุกคนในทีมคือตั้งใจมากแต่ในเมื่อผลงานมันออกมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับ กับผลงานที่มันออกมาเพราะว่าทุกคนก็พยายามทุกคนคือแบบมีความตั้งใจแล้วก็พยายามมากที่จะแบบเอาชัยชนะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะชนะได้
บอกแฟนๆขอกำลังใจหน่อยสิ
ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเอาจริงๆอะกำลังใจมันสำคัญมากไม่ว่าเราจะเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดีอะคือทุกคนมันไม่ได้มีวันที่ดีทุกวันอยู่แล้วค่ะก็คืออยากจะให้ส่งกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆว่ากำลังใจสำคัญมากจริงๆค่ะ